อดใจไม่ไหว ต้องเจอ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อยากไปหา
นี่เป็นแค่ตัวอย่างบางส่วนบางตอนที่จำลองมาให้บรรดาแฟนคลับและสื่อมวลชนได้ชมกันเป็นน้ำจิ้มก่อนการแสดงจริงค่ะสำหรับละครเวทีฟอร์มยักษ์รักเธอเสมอ เดอะมิวสิคัล ละครเวทีแนวโรแมนติกดราม่าที่เลือกเอาบทเพลงบนเส้นทางการเขียนเพลงตลอด สามสิบ ปี ของดี้นิติพงษ์หอนาคมาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวความรัก ให้ผู้ชมสามารถร้องตามและอิ่มเอมใจไปกับบทเพลงรักที่แสนประทับใจทั้งหมด สามสิบ เพลง ที่จะเกิดขึ้นในละครเวทีเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้าของปลายปากกาเพลงทั้งหมดอย่างพี่ดี้เผยว่ารู้สึกปลาบปลื้มที่ผลงานของตนเองได้รับการถ่ายทอดในรูปแบบอีกศาสตร์หนึ่งอย่างละครเวที และได้มีโอกาสเข้าไปดูตอนนักแสดงซักซ้อมพร้อมกับบอกว่าถึงกับกลั้นน้ำตาแห่งความดีใจเอาไว้ไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะ
อยู่ๆก็ฟังเพลงตัวเองแล้วก็น้ำตาไหลขึ้นมาทั้งนั้นบ้าบอ บทพร้อมกันครั้งแรกที่เจอกันเนี่ย น้ำตาไหลกันซะแล้วเราก็งงเราก็ เอองงงอยู่ เริ่มเกินกว่าที่คิดไปมากแล้วนะแต่ก็ก็นั่งขนลุกอยู่แอบดูอยู่มุม มุมห้องแล้วก็ทำตัวรีบๆเนาะนั่งนั่งดูเขาเล่นกันไปแล้วก็ เออคิดไปโน่นไอ้นี่เออเออทำไมมันเป็นแบบนี้เนาะเออเออเออ ก็เห็นเขาปรับอยู่เยอะเหมือนกันเพื่อให้เข้ากับมูดของละครในช่วงนี้ช่วงนั้น บางทีก็ยังแปลกใจเหมือนกันเลยว่าเขาเอาเพลงนี้มาทำเป็นมูดตอนนี้ได้ยังไงนะมาช้ามาเร็วมาปรับดูก็เป็นก็เป็นในทางของเขา
ทางฝากฝั่งนักแสดงนำโดยหนุ่มก๊อฟพิชยานิธิไพศาลกุล พัชชาอเนกอายุวัฒน์ บีพีรพัฒน์เหนว่อง ป่านอุทัยศรีศรีนรงค์หรือป่านวิทีโอ แหวนที่ได้มาสุดสุนทร เผยว่ารู้สึกตื่นเต้นกับวันแสดงจริงที่กำลังใกล้จะเข้ามา และสิ่งหนึ่งที่รู้สึกเหมือนกันทุกคนนั่นก็คือความภาคภูมิใจที่จะได้เป็นหนึ่งในนักแสดงที่ถ่ายทอดบทเพลงของพี่ดีนิติพงษ์หอนาคค่ะ
ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าปกติแล้วเราจะเป็นแค่ร้องเพลงกับเต้นใช่ไหมแล้วก็แบบ ทำเพลงอะไรของเราเนี่ยไปครับ แต่ว่าพอคราวนี้มันมาเรื่องของการแสดงแล้วก็วิธีการเล่นละครเวทีละครเพลงอะไรเงี้ยมันจะแตกต่างกับการที่เราร้องเพลงอยู่บนเวทีเนาะ
กดกดดันนิดนึงใช่ค่ะเพราะว่าไม่ใช่นักร้องด้วยแต่เราก็เหมือนเวลามีเวลาว่างก็แอบถามเทคนิคเขานะคะเพราะว่าทุกคนเป็นนักร้องหมดแล้วก็พยายามฝึกด้วยแล้วก็แอบแอบถามถามเขาแล้วก็ฝากด้วยเหมือนกันนะคะเพราะเป็นเรื่องแรกแล้วก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่สามค่ะ แต่ว่าการเป็นตัวละครหลักคราวนี้เนี่ย ต้องซ้อมเยอะมาก คราวสุดท้ายที่เล่นก็สองสามปีที่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็อ่อนซ้อมไปหน่อย แล้วคราวนี้พอพอมาเจอแบบดราม่าหนักๆขนาดเนี้ยค่ะ นอกจากต้องร้องได้ต้องเต้นได้ต้องเล่นได้ แล้วต้องร้องไห้ไปร้องเพลงไปได้ด้วย อะไรอย่างนี้
เป็นละครเรื่องที่สองในชีวิตของผมนะครับ เรื่องแรกผมเล่นตอนป .สี่ นะครับ
<laughs>
แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็เป็น musical เลยก็มีความเกร็งเกร็งไปทุกสัดส่วน ทั้งตัวและหัวใจ ตื่นเต้น
อ๋อเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกันอยู่เป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ร่วมกันอ่าก็ทำอะไรก็ แยกแยะไปตาม จุดต่างๆผลประโยชน์อะไรก็แยกแยะอย่างชัดเจน
คือทาง Index นี่อยู่เป็นอยู่ในเครือ Grammy อยู่แล้วครับ
อืม
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้นนะครับ
รักเธอเสมอ เดอะมิวสิคัล เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นณเมืองนิวยอร์กและเมืองไทย ครบรสไปด้วยความรักฉากปะทะอารมณ์กระชากน้ำตา และเงื่อนปมความรักที่หาทางแก้ไขไม่ได้ เปิดแสดงที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง หก พฤศจิกายนเพียงแค่ สิบเอ็ด รอบเท่านั้นค่ะ โดยรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วมอบให้มูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย จังหวัดนครปฐม ยังไงก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกับนักแสดงละครเวทีหน้าใหม่ และเปิดโอกาสให้ผู้สร้างละครเวทีที่คร่ำหวอดในงานอีเวนต์มานานได้พิสูจน์ฝีมือกันบ้างนะคะ